ไปไหนต่อแคมูล
ขึ้นรถเมล์ไป น้ำมันนาโน
นี่เขาแจกลูกอมมาค่ะ
ลูกอมหรืออะไรไม่รู้อ่ะ
เออ นั่นสิคะ
เยลลี่เหรอหรืออะไร
แต่มันแข็งๆนะคะเนี่ย
ตอนนี้เรากำลังจะมาซื้อตั๋วไปน้ำมันนาโน ตกลงเราจะไปดูไฟใช่ไหม
จะไปค่ะไปเปลี่ยนแผนเปลี่ยนแผนไปดูไฟทุกคนแล้วกัน
รถบัสแล้วไปนะมานาโนซาโตะไปกับผู้ใหญ่เที่ยวละเก้าร้อยห้าสิบไปกลับก็ หนึ่งพันเก้าร้อย ส่วนเด็กเนี่ย เอ๊ะ เออเด็กนี่ สี่ร้อยแปดสิบคูณสอง เก้าร้อยหกสิบ ไปกลับ เก้าร้อยหกสิบ เยน นี่เป็นชานชาลารถทัวร์ รถบัสค่ะ เราต้องไปเบอร์ยี่สิบสองเนี่ย นากาชิมะออนเซ็น ไม่รู้อะไร
เอาวิ่งทำไมคะวิ่งทำไม
ไม่รู้วิ่งลงเลยวิ่ง
นั่งนานเท่าไหร่คะ
ประมาณสี่สิบนาทีค่ะ นอนหลับเลย
ตอนนี้จิ๋วต้องตายแน่เลยอ่ะ
สี่สิบนาทีฮะ
ร้อนมาก
ตอนนี้มาถึงแล้วนะคะ นี่ค่ะ นั่งรถหลับเลย สี่สิบนาที หลับสบายมาก
มีใครไม่หลับไหม
หลับหลับกันหมดหลับหมด
หลับหมดหลับหมดดูสภาพ
เกลี้ยง หลับ
จิ๋ว
ซึม แดดเปรี้ยงเลยปาที่ถอดเสื้อกันหนาวดูชุดพิมพ์จัดเต็มบอกแล้ว บอกแล้ว
<laughs>
ตั๋วมาแล้วค่ะ นี่ตั๋วราคาคนละ สองพันสามร้อย เยน เด็กผู้ใหญ่เท่ากัน ถ้าเกิดเด็กต่ำกว่าหกขวบถึงจะเป็นราคาเด็ก อันนี้เกินหกเป็นราคาผู้ใหญ่หมด ก็ข้างในเขาจะมีมีคูปองให้ หนึ่งพัน เยน เอาไว้ไปกินข้าวข้างใน
คนละเลยเหรอเฮ้ยเยอะนะ
อืม
นี่ค่ะท่านผู้ชมนี่คือตู้อะไรก็ไม่รู้นะคะ
เป็นภาษาญี่ปุ่น
อืม ซึ่งเด็กจิ๋วเห็นคนเมื่อกี้เขาซื้อแล้วเขาไปให้ปลา มันน่าจะเป็นอาหารปลาเกือบซื้อไปกินแล้วไหมล่ะ
ทีแรก ออกมาเป็นเหมือนขนมปังว่าเอ้ยสงสัยให้คนขนมพิมพ์บอกขอซื้อขนมปรากฏว่าเขาเอาไปให้ปลา
นี่หนึ่งร้อยเยนนะคะหยอดเข้าไป
เขาบอกว่าพอได้หมุนหมุนหมุนให้สุด
แล้วหมุน มันแข็ง
นี่ไงออกมาละ
ฮะเป็นไรอ่ะ
มันเป็นแบบเนี้ย แล้วเขาบอกว่าให้หักตรงกลาง แล้วข้างในมันจะมีเม็ดเม็ดอยู่ ระวังไปหัก ระวังหักแล้วมันไม่ เดี๋ยวหักให้ปลาดูก่อน นี่ไง
อ๋อ
มีอาหารปลาอยู่ข้างในขนมปังเวเฟอร์
เฮ้ย
เวเฟอร์คนกิน
ไหนๆขอดูดิจิ๋ว
เวเฟอร์คนกินได้ไหมคะ
ไม่ได้กิน กินไม่ได้ก็มันมีอาหารปลาอยู่ คือมันอยู่อย่างนี้
อ๋อปลากินได้ทั้งทั้งเปลือกทั้งข้างในใช่ไหม่
อ่าใช อย่างเงี้ยดีคือไม่ต้องไม่ต้องเสียถุงพลาสติก
อ๋อเอ้ยเก๋เก๋เก๋
อ้าวนี่มีมีที่ให้อาหารปลาอยู่
แล้วแบ่งปลาตัวใหญ่มาก
ปลาจะกินไหมอ่ะ ไม่เอา เอามันเม็ดให้ปลาดิ ปลาเหมือนไม่ นี่ไงมีเด็กให้ไปแล้วปลาไม่กินด้วยอะ
แต่ดูที่จิ๋ว
ปลาบอกว่าอิ่มแล้วอ่ะ กินมาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาหันมาละเขาหันมาละ ไม่กิน
กินกินค่ะ
ไหนยังไม่เห็นกินเลย
เมื่อกี้มันมีเม็ดนึงที่จมไปเขากินค่ะเนี่ย
อ๋อ กินละกินละ เอ้ยไม่กินอ่ะ
เออตัว
กินกินกินช้ามาก
เขาเหมือนใช้ลมสูดเข้าไปอะค่ะ
เออเขาดูดวืบวืดวืดเข้าไปอ่ะ นี่ไงตัวนู้นตัวนู้นพยายามกินขนมปัง
น้องสารกินไม่ได้อ่ะ
ต้องบีบให้เขา เขากินไม่ได้เขาไล่ต้อนขนมปังเลยในที่สุดกินได้แล้วกินได้ละ
ตัวนั้นเหรอ
ขนมปังมันเปียกแล้วเขาก็งับอยู่
อ๋อเขาถามว่าที่เมืองไทยไม่มีให้อาหารปลาเหรอคะแคมูล
นี่ตัวนี้มาแล้ว ใคร
ที่เมืองไทยอะค่ะ
มีแต่มันไม่มีเวเฟอร์แบบนี้ไง มันก็กินนะตัวเนี้ย
เหมือนมันอาจจะอืดมันจะอิ่มอะไรอย่างงี้ปะ
อืด อืม
อันที่มันไม่ค่อยกินแล้วลูกเนี่ยแบ่งครึ่งคนละ
นี่ไงกินวืบเข้าไปแล้ว
เออปากก็ใหญ่ดีนี่
ใหญ่มาก ต้นนี้สวยมากเลยอ่ะ ดอกสีเหลืองแล้วมีความหอม
หอมมาก
อืม หอมมาก ชื่อว่าต้น H. w a t i e Chrysanthalin คือเป็นเป็นชื่อวิทยาศาสตร์แต่ชื่อ
ซื้อยากไปไหม
ชื่อธรรมดาไม่รู้ว่าชื่ออะไรค่ะ
อะไรคะแคมูล
สามร้อยห้าสิบเยน หัวหนึ่ง
หุยแพงกว่าเมืองไทยอีกไง <laughs> เมืองไทยหัวละเก้าสิบเก้าบาทอ่ะ
เหรอ แล้วนี่มันเท่าไหร่สามร้อยห้าสิบเท่าไหร่ร้อย
ก็ร้อยนิด
หัวใหญ่มาก
ๆใหญ่เหรอ
อาริกาโตโกไซมัส
เขียนซิเหมือนที่เมืองไทยไหมลูกอย่าบอกเมืองไทยอร่อยกว่านะ
อ่า มันอิโมะมาแล้ว
หนึ่ง สอง
นี่
ใช่เลยใช่เลย
ใช่เลย อ่ะ ชิมซิเหมือนที่บางซื่อเกตเกตเลยนะ เกตเวย์บางซื่อไหม
เฮ้ยอุ่นมากค่ะ
แต่ที่บางซื่อเกตเวย์หัวมันเล็กกว่านี้ปะหรือว่าพอๆกัน
อืมแปลว่าพอกันนะ
เกตเวย์บางซื่อไม่ใช่บางซื่อเกตเวย์ค่ะ
พอกันเนาะ
ไม่แต่ว่านั้นเนื้อมันเละกว่านี้เนื้อมันเหมือนหวานกว่านี้นะ
เนื้อมันฉ่ำกว่านี้เนาะ
เออ
ยังไม่ได้ถอด
อร่อยกว่าที่ไทยค่ะ
พูดจริงเหรอ
อร่อยมากอร่อยกว่าที่เกตเวย์ค่ะ
อร่อยจริงเหรอ
สัมภาษณ์ที่ทริปนี้เป็นไงครับ
อร่อยมาก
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 อร่อย
เนื้อแบบหวานกำลังดี อร่อยมาก กินมันกันใหญ่เลยไม่ต้องกินข้าวเย็น
เกือบหนึ่งชั่วโมงยังอยู่ที่เดิมค่ะมันไม่เคลื่อนตัวไปไหนเลยฮะ
อร่อยมากค่ะ ดีเยี่ยมค่ะ
อ่ะคราวที่เรากินข้าวร้านนี้เราจำได้ข้าวหมูทอด
จำได้ครับมน
ใช่กินข้าวหมูทอดร้านนี้อร่อยดีค่ะนี่ก็จะมีร้านอาหารหลายร้านเราสามารถใช้ voucher ที่เขาให้มาหนึ่งพันเยน
หนูจะแต่งตัวแบบนี้ทุกวันเลยนะคะ
หลังมันช่วงที่มันหนาวนี่พอพอพระอาทิตย์ลงปุ๊บ
ขึ้นอยู่กับว่า หนาวทันที
เย็นทันทีอ่ะ
เด็กจิ๋วถูกแล้วไหมที่แต่งตัวแบบนี้
ถูกแล้ว
นี่คือขนาดใส่แบบนี้ก็ยังหนาวอยู่นะคะ เพราะว่าขากางเกงมันบาง มันเป็นกางเกงเลกกิ้ง แต่ว่ามันทำเป็นสียีนแค่นั้นแหละค่ะ
เร็วๆเดี๋ยวแสงหมด
ฮะอะไร หูยเต็มเลยอ่ะ
เดี๋ยวแสงหมดเร็วๆ
มัวแต่กินอะไรอยู่เนี่ยแคมูลเหรอ
มันอยู่ไม่รู้อุ้ยตรงนี้สวยมากนะคะอันนี้ก็เป็นซากุระพันธุ์เขาเรียกว่า weeping ซากุระเป็นซากุระพันธุ์ย้อยอะค่ะเราไม่นึกว่าจะเจอนะเราไม่รู้เราก็เห็นป้ายข้างหน้าเรานึกว่าเขาหมายถึงว่าตรงนี้มีแต่แบบยังไม่บานอะไรอย่างงี้ปรากฏว่า สวยมากอะ
เยอะมากค่ะเยอะกว่าที่คิดเยอะมาก
โอ้เยอะข้างในเป็นดงเลยเยอะมากค่ะม้าตรงนี้ก็สวยตรงบันไดเนี่ยดูดิ
หน้านี้อ๋อ หน้านี้ดอกซากุระสวยเต็มไปหมดเลย
สวยมาก มันจะมีหลายสีชมพูเข้มสีขาวก็มีค่ะ ตอนนี้ประมาณห้าโมงครึ่งค่ะพระอาทิตย์ก็จะตกแล้วพระอาทิตย์ตกเวลาห้าโมงครึ่งก็เขาเริ่มเปิดไฟแล้วก็จะได้สวยอีกแบบหนึ่งเป็นซากุระกลางคืนค่ะ
ทาโกยากิ
ทาโกยากิ มันใช้นี่ได้ไหมอ่ะคูปองอ่ะ Can we use this? โอเค เอาอะไรหนึ่งอัน
หนึ่งอันก่อน
จะลองชิมดูนะคะว่าอร่อยไหม ดูเหมือนมันไม่ หน้าตาไม่เหมือนทาโกยากิเลย
โอ้ยเออแต่หน้าตามันร้อนมากจริงระวังนะคะ มัน
เหมือนไทโกยากิเลยอะแต่ว่าเอาไปทอด
อร่อยไหมล่ะ
อร่อยดี
อ๋อ
เนาะเหมือนทาโกยากิอร่อยดี
นะคะกด
น้ำจิ้มจะเป็นแบบเค็มๆมัน
เรามีห้าร้อยเยนคูณหกเหรอแคมุน
ไม่เพียบเลยนะคะเหลือห้าร้อยเยนดีกว่ามีลูกชิ้นนี่อันนี้เป็นเดี๋ยวก่อนอันนี้ก่อนอันนี้คอลเกะมันทอดแล้วก็ใส่เป็นเนื้อสับกับหอยสับแล้วก็อันนี้ที่เป็นลูกชิ้นแบบเนี้ย
ลูกชิ้นปลา
ก็เป็นแบบ อันนี้เป็นปลาหมึก
ไม่อยากกินนะคะ
อืม
ลูกชิ้นนี้อร่อยไหมจิ๋ว
ไส้อะไรคะ
อืม
พิมอันนี้ปลาหมึกอร่อยมาก
นี่ปลาหมึกเหรอคะ
อันนี้วาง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 ตักอันเล็กตักอันใหญ่ปลาเมล็ดอร่อยไหม
ปลาหมึกอร่อยกว่านะปลาหมึก
ปลาหมึกอันนี้ก็อร่อยที่พิมถืออยู่เนี่ยอร่อยไหมป๊าเนื้อคอลเกะ
อร่อยมากเนี่ย
อย่างงว่าทำไมเด็กจิ๋วไม่กินเด็กจิ๋วกำลังอังอังอยู่ค่ะมันร้อนโอ้ยหนาวมากเลยค่ะ
ไม่มาซาลาเปาไส้เนื้อคือเขาบอกว่าจะร้อนมากให้เราจับแบบนี้ข้างในนี้มันจะมีเนื้อมัตสึสกะกับหอมแล้วก็แครอท cabbage เอ่อ cabbage อะไรอะกะหล่ำปลีอะไรอย่างเงี้ยผัดรวมกัน
โอ้ยแค่พูดก็น่ากินแล้วอ่ะ
หลายอย่างลูกละห้าร้อยเยนห้าสามร้อยร้อยกว่าบาทนะแต่เป็นเป็นเนื้อมัตสึสกะเลยนะคะแล้วลูกใหญ่ประมาณแค่นี้อ่ะเดี๋ยวทำให้ดูอุ้ยร้อนร้อนร้อนลูกใหญ่ประมาณแค่นี้อิ่มแล้วนะคะต่อไปก็คือขั้นตอนไปดูไฟแล้วคือจุดประสงค์ของวันนี้ยังไม่ได้ดูเด็กเขาเปิดไฟแล้วไม่เห็น หนาวมาก
อุณหภูมิเท่าไหร่ครับเมื่อกี้ตั้งเด่นบอกเท่าไหร่นะ
เอ็ดค่ะ
สิบเอ็ด
มันหนาวจังเลยอะ
เออทำไมมันหนาวจัง
โอ้
นี่นะคะซากุระพอกลางคืนเขาเปิดไฟก็จะสวยไปอีกแบบเดี๋ยวเราไปที่อุโมงค์นี้ก่อนค่ะนี่อุโมงค์ไฟตรงนี้ตะกี้เดินเข้ามาก็เป็นธรรมดาไม่สวยนะเป็นโครงเหล็กเนอะพอเปิดไฟแล้วสวยเลย
กับโรงแรมได้ไหม
ยังสิยังไม่เห็นไฮไลท์เลย